น้ำตาลว่าไงลูกโอ้ยดูต้นหญ้าเจ้าชู้ติดเต็มเลยโอ้ โอ้ดาวโอ้พี่วัวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้แดงน้อยคนสวยอุ้ยอุ้ย โอ้ยรอแม่เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแม่ตักข้าวก่อนพร้อมยังลูกโอ้น้ำตาลบอกหมอม้าหนูพร้อมแล้วค่ะเออแดงน้อยก็พร้อมแล้วนะคะโอเคโอเคมากินข้าวลูกมามาเน่เน่เน่หมอม้าเรียงไว้เต็มเลยให้หมอม้าเรียงสวยๆก่อน ให้หมอม้าเรียงสวยๆก่อน เดี๋ยวสิลูกเดี๋ยวอ่ะ อ่ะลูกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหมอม้าเรียงสวยๆให้ลูกอ่ะ เออลูกอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอันนี้ของแดงน้อยค่ะ อ่ะอันนี้ของของใครของอ่ะพี่วัวอ่ะอ่ะอ่ะพี่วัว อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะกินลูกกินกินด้วยกันลูกเอ้ย กินเลยลูกเออเออกินซะอ้าวแล้วแดงน้อยอ่ะ แดงน้อยก็กินสิลูก อ่ะ อ่ะ อ่ะให้แดงน้อยกินด้วยลูกอ่ะอันนี้แม่ให้แดงน้อยค่ะแดงน้อยกินเลยอ่ะกินกับตัวเล็กเลยลูกเออกินซะลูก กินซะลูกเออแดงน้อยกินเยอะๆนะกินเยอะๆนะคะพี่วัวกินเลยลูก เออกินลูกนวลกินลูกสามสีกิน ดาว ดาวกินดีๆทำไมต้องเอามือวางอย่างเงี้ยคะฮะ ฮะ อ่ะกินดีๆเดี๋ยวแม่เอาไปให้คนสวยก่อนเอาพี่วัวพี่วัว เอาพี่วัวกินเลย กินลูก กินลูกกินลูก กินลูก เออ แล้วลูก นี่มีไข่เจียวด้วยอ่ะแม่ให้แม่ให้ลูกมีไข่เจียวด้วยอ่ะ อันนี้ แล้วลูกเออกินซะ เอาเอาเอาเราเนี่ย กินเลยลูก นวลกินเยอะๆลูก กินเยอะๆลูก เออกินน้ำลูกกินน้ำแดงน้อยกินเยอะๆลูก สวย ต้องให้แม่ประเคนตลอดเลยเนี่ย ฮะ คนสวยทำไมหนูไม่ออกมาคะ ฮะคนสวยต้องให้แม่ประเคนตลอดเลย คนสวยต้องให้แม่ประเคนตลอดเลยลูกลูกหมาของแม่อ่ะกินลูก มากินตรง ใช่มามากินตรงนี้ลูก มาเออ คนสวยกินนะคะยื้อยื้อ <laughs> เดี๋ยวแม่มาเก็บลูกคนสวยกินไปก่อนนะคะกินไปเลยลูกกินไปเลยลูก ตาลกินเลยลูก แม่แดงกินข้าวลูก แม่แดงกินข้าวเร็วๆกินข้าวกินข้าวลูก แม่แดงกินข้าวเร็วๆลูกเดี๋ยวแม่จะเก็บแล้วฝนจะตกแล้วลูก อ่ะลูก อ่ะ อ่ะพี่วัว โอ๊ย อย่าตะกะอย่าตะกะอย่าตะกะให้พี่วัว เออ พี่จีก็หลงสบายดีนะเนี่ยเนี่ยพี่ทูล
เย้ <laughs> อืม
อืมเดี๋ยวไหนหมาม่าถ่ายแผลให้แห้งละแห้งละ
ได้ดี
ถ่ายให้ครูจีดูครูจีเพราะว่าเป็นห่วงลูกนะอืมกาหลงวันนี้แม่ป้อนเน็ตการ์ดให้ลูกแล้วนะคะสิบห้ากิโล นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ
จะไปไหน
หนูจะได้หายเห็บหมัด
ไปไหนนะ
โรค ผิวหนังก็จะได้หายนะคะกาหลงอะจื๋ยอะจื๋ยแม่ไปเปลี่ยนน้ำให้หนูแม่ก็ไปเจอกาหลงอะจื๋ยที่ไหนได้โอ้มาอยู่กับแม่ทูนนี่เองอะจื๋ยอะจื๋ย อะจื๋ยอะจื๋ย
ตัวผู้มันยังวนอยู่เลยนะ
ข้าวยางเออแดงน้อยไม่แดงมาสามสีมาพี่วัวมาดาวมากินข้าวแล้ว เนี่ยกินน้ำกันแล้วใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวแม่เลี้ยงให้ลูกเดี๋ยวแม่เลี้ยงให้ค่ะ แม่เลี้ยงให้ค่ะเออ อ่ะลูกอ่ะกินข้าวลูก อ่ะกินข้าวลูกอ่ะ กินข้าวลูก อ่ะ อ่ะ ลูกกินข้าวลูกอ่ะ เออกินข้าวซะนะคะอ่ะแดงน้อยอ่ะ ของแดงน้อยอยู่นี่ค่ะกินเลยค่ะลูก เออ นวลกินลูก ตัวเล็กกินพี่วัวโอ้โหกินกับน้ำตาลเหรอ สามสีกินเลยลูกแม่แดง แม่แดงกินไหมคะอันนี้น้ำอยู่นี่ลูกอ่ะ อ่ะน้ำน้ำอยู่นี่ อ่ะ อ่ะ อ่ะพี่วัวกินเลยเออต้องกินกับพี่น้ำตาลเหรอลูกพี่วัว แดงน้อยกินเยอะๆนะคะเดี๋ยววันศุกร์แม่มาอุ้ม อุ้มหนูไป ฉีดรักษามะเร็งนะ ไปฉีดคีโมนะลูกนะให้หนูหายไวๆนะลูกนะ เออ ดีใจดีใจกินข้าวกินข้าวมาลูกมามากินข้าวลูกเดี๋ยวแม่วางให้ลูก เออลูกหิวหิวแม่รู้ละแม่รู้ละ อ่ะ อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวหก อ่ะรีบกินเร็วรีบกินเร็วปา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 แม่กลับแล้วแม่กลับแล้วไป เน่เน่ด่างไปรีบกินไม่เห่าไม่เห่า ไปแม่ยางเอ๊น้องกี้เอ๊แม่มีขนมให้ด้วยลูก มามากี้กินขนมปะ กี้กินขนมปะอ่ะ อุ้ยหกเลยลูก อ่ะ อ่ะกินโอ้โหหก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 กินดีๆลูก อ่ะด่างกินเลยลูก ไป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  แม่ใครจะกินขนม กินนะเปล่ากินขนมมาเปล่าพี่วัว ตัวเล็กกินขนมเปล่า กินขนมเปล่าเนี่ยเนี่ยแม่แกะถุงใหม่เลยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะโอ้น้ำตาลน่ารักน้ำตาลเอาไปก่อนเลยอ่ะ อ่ะพี่วัว อ่ะแดงน้อยลูก อ่ะ น้ำอ่ะดาวอ่ะ อ่ะ อ่ะหนู อ่ะเร็วๆรีบๆเร็วๆอย่าแย่งน้องลูก เราอะตะกะไม่ได้แม่แดงแม่ให้ลูก แม่แดงแม่ให้ ไม่เห่าไม่เห่ากินขนม ตัวน้อยอ่ะแม่ให้ลูกตัวน้อยอ่ะ อ่ะเกียร์แม่ให้ อย่าแย่งน้องอย่าแย่งน้องลูกอย่าแย่งน้องให้น้องกินลูกนี่นี่ตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็ก ตัวเล็ก อ่ะด่างแม่ให้ด่างแม่ให้ ด่างด่าง ด่างกินขนม อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะกินขนมก่อนกินขนมก่อน กินขนมก่อนอันนี้เนี่ยมาหาแม่มา นี่แม่ให้ดาว อ่ะอันนี้ให้สามสี นี่แม่ให้แดงน้อย อ่ะพี่วัวแม่ให้เออตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กกินไปเดี๋ยวโดนแย่งไอตัวนี้มันตะกะนี่นะอย่าไปแย่งน้องลูก ตาลดิน่ารักที่สุดเลยน้ำตาลอ่ะเออลูกหมาของแม่ ด่างแม่ใส่ยาให้แล้วนะคะ ก็หายนะเนี่ยแม่ใส่ยาให้แล้วไปไปกินข้าวไปกินข้าวไปกินข้าวแม่ไป นี่แม่ใส่ยาให้แล้วนะด่างอ่ะอ่ะ อ่ะตัวน้อยอ่ะ อ่ะ อ่ะเนี่ย แม่รู้ว่าพวกหนูเหนื่อยกันแล้วลูก แดงน้อยเออเหลือแม่แดงแม่แดงอะลูกแม่ให้ แม่แดงอะ เฮ้ย เฮ้ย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  แม่แดงได้กินแล้วนะโอเคเหลือน้ำตาลเดี๋ยวน้ำตาลอยู่ไหน น้ำตาลอยู่ไหนอย่าไปแย่งน้องสิ ครับแม่ให้ลูกเออลูก เออ กินซะลูก พวกหนูกินมันเป็นห้าหกแท่งแล้วนะเออ ให้น้ำตาลเขามั่งดิเออลูก มากินข้าวมาจอยมา จอยมาลูก จอยไปเข้าไป เนี่ยแม่วางตรงนี้จอยไปกินข้าว จอยไปกินข้าวเร็วจอย จอยไปกินข้าวลูก บาทนี่นี่น้องกี้น้องกี้เนี่ย เออ จอยกินลูกให้น้องกินลูก น้องยังไม่ได้กินข้าวด่างเอ้ยพวกเองอิ่มนะอ่ะจอยกินลูก ให้น้องกินลูกจอยกินเร็วๆจอยกินลูกนี้ขนมหมดถุงเลย <laughs> แจกหมาทั้งหมดสิบสองตัว แม่เติมน้ำให้สะอาดหมดแล้วนะลูกพวกหนูกินขนมกันเต็มที่แล้วนะเต็มเหนียวแล้วเนี่ยหมดถุงเลยแกะถุงใหม่หมดถุงเนี่ยน้ำสะอาดหมดแล้วนะคะ เนี่ยแม่เติมน้ำให้สะอาดหมดแล้วเติมน้ำให้น้องสะอาดแล้วจัดที่นอนให้น้องแล้วเรียบร้อยนี่ถังน้ำเอาไว้ให้เจ้าสามสีอาบน้ำเติมน้ำให้แล้วเจ้าสามสีอาบเติมเต็มเต็มแล้วเรียบร้อย ได้เวลาแม่กลับบ้านแล้วเหนื่อยแล้ว ทุ่มจะครึ่งแล้วพี่วัววันนี้กินขนมแล้วนะคะเยอะแยะเลยนะคะตัวเล็กกินขนมแล้วนะคะแม่กลับแล้วนะลูก แม่เหนื่อยแล้วลูกพระคุ้มครองนะลูก ต้องวิ่งตามรถแม่นะขอร้องแล้วเดี๋ยวแม่ก็ต้องวิ่งมากลับกลับมาส่งหนูอีกไกลนะลูกไม่ต้องวิ่งตามรถอันตรายเข้าใจป่ะหืม อย่างน้อยเดี๋ยววันศุกร์แม่มารับนะไปหาหมอนะ รักษานะมะเร็งนะลูกนะเดี๋ยวแม่มาอุ้มนะคะ อย่าวิ่งออกไปตรงถนนนะลูกอันตรายนะคะโอเค หนูว่าวิ่งไม่ต้องวิ่งตามแม่นะน้ำตาลแม่ไปแล้วค่ะ พระคุ้มครองนะลูกวันนี้คนสวยไม่ออกมากินข้าวเลยวันนี้ขนมแม่หมดถุงเลยนะ <laughs> พระคุ้มครอง รู้แล้วว่ารักแม่ดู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 งับมือแม่ดูสิมือแม่ไม่ใช่ขนมนะ <laughs> มือแม่ไม่ใช่ขนมนะไม่ต้องวิ่งตามรถแม่นะรู้เปล่าอันตรายนะลูก ดาวแม่จัดที่นอนให้แล้วนะไปนอนนะลูกฝนตกไปหลบฝนกันนะรู้เปล่าเติมน้ำให้เต็มหมดแล้วนะสะอาดหมดแล้วนะลูกเออเออเออแม่ไปแล้วลูกดูมีคนกระโดดใส่ แหละ กระโดดใส่แม่ตลอดเลยเร็วๆปล่อยปล่อยปล่อยยังยังกระโดดใส่แม่อีกดูดูงับแขนแม่อือหือเรานี่ร้ายจริงๆเลย ไม่ต้องวิ่งตามแม่นะดูกระโดดดูกระโดดกัด กัดเสื้อแม่อีก ดูกัดกางเกงแม่อีกดูมันสิ